ปัจจุบันพัฒนาการงานเกษตรโปรดจงสังเกตเกษตรตำบล หนึ่งเดือนนัดประชุมสองหนเกษตรตำบลพร้อมจะบริการเรื่องข้าวหรือมะพร้าวที่จะปลูกปลูกแล้วไม่มีลูกปลูกทำไมกัน ปรึกษาทั้งรับด้านวิชาการเกษตรตำบลรับใช้ท่านด้วยความยินดี ยางพาราหรือว่าปลูกเงาะวิธีปลูกวิธีเพาะให้พอเหมาะพอดี ปลูกแล้วอย่าเมินนาน ยางพารา
สวัสดีค่ะ ยุพดี นครพรหมค่ะ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการจากสำนักงานเกษตรอำเภอคอนสารค่ะ ก็บรรจุรับราชการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ ในตำแหน่งนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการสำนักงานเกษตรอำเภอกระบุรีจังหวัดระนองค่ะ ก็ เริ่มแรกก็ได้ไปบรรจุที่ภาคใต้นะคะ ในส่วนของการทำงานของเกษตรตำบลก็ได้รับผิดชอบในส่วนของตำบลน้ำจืดค่ะ แล้วก็ในปี สองพันห้าร้อย หกสิบเอ็ด นะคะ ก็ได้ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ที่สำนักงานเกษตรอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิค่ะ เกษตรกรน่ารักค่ะ เหมือนกับได้ขนานนามว่าคอนสารเมืองแห่งความสุข ผู้คนน่ารัก ก็ ตั้งแต่ที่ได้มารับ รับผิดชอบในส่วนของเกษตรตำบลก็รับผิดชอบอยู่ ตอนแรกที่เข้ามาในปี หกหนึ่ง ได้รับผิดชอบอยู่แค่ตำบลเดียวก็คือตำบลดงกลาง แล้วก็ สองปีคืนไปก็คือปี หกห้า ก็ได้รับ เพิ่มเติมก็คือในส่วนของตำแหน่งเกษตรตำบล ตำบลดงบังค่ะ ก็เกษตรกรน่ารักทุกคนค่ะ ด้วยที่ว่า เราได้ลงมาในส่วนของพื้นที่ตำบลดงกลางในเริ่มแรกตั้งแต่ปี หกหนึ่ง นะคะ ก็ มีหลายๆเสียงที่ ที่เราลงลงมาสัมผัสแล้ว เขาก็บอกว่าในส่วนตำบลดงกลางก็ไม่มีอะไรในพื้นที่ เราก็แปลกใจอยู่เหมือนกันว่า เอ๊ะ ไอ้คำที่ว่าไม่มีอะไรของเขานี่คืออะไรนะคะ แต่พอแรกๆเราได้ลงมาได้มาสัมผัสหนึ่งก็คือผู้นำชุมชน ซึ่งผู้นำชุมชนทุกคนน่ารักแล้วก็ ให้การต้อนรับเราดีมาก เป็นมิตร ด้วยการลงพื้นที่ก็พาเราไปดูนู่นนี่นั่น ประสานงานนู่นนี่นั่นได้อำนวยความสะดวกในในทุกๆด้าน ซึ่งแรกๆที่เราลงมาเราก็ไม่รู้ว่ามันมีกลุ่มไหนบ้างที่เป็นกลุ่มที่มีความเข้มแข็ง ก็ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยแหละค่ะ ก็คือกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มปลูกผัก ปลอดสารพิษบ้านโคกนกทา ซึ่งแรกๆที่ได้ลงมาดูในพื้นที่ตรงนี้ พื้นที่เขาก็ เป็นพื้นที่สาธารณประโยชน์ แต่แรกๆที่เราลงมาก็คือ มันไม่มีอะไรเลยจริงๆแหละ เหมือนตามที่เขาพูดนะคะ ด้วยความเป็นกลุ่ม ก็เหมือนที่หลายๆกลุ่มที่เป็นก็คือ เป็นกลุ่ม ที่ตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะ เอ่อ เอาใบวิสาหกิจชุมชนไปทำธุรกรรมเท่านั้นนะคะ แล้วก็อีกคำหนึ่งที่สะท้อนจิตใจเราเลยก็คือ เขาบอกว่า มาช่วยเขาหน่อย เขาปลูกแล้วไม่รู้เขาจะไปขายไหน มาช่วยหน่อยอะไรประมาณนี้ค่ะ มันก็เลยเป็นคำที่สะท้อนถึงตัวเราซึ่งเราเป็นเกษตรตำบลอยู่แล้วในพื้นที่ เราเราก็คิดอยู่ตลอดว่า เอ๊ะ เราจะทำยังไง เพื่อที่ให้พื้นที่ตรงนี้ ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดในตำบลดงกลางแล้ว ให้เขาได้มีตลาด ให้เขาได้มีที่ขาย ให้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เป็นสีเขียวทั้งหมด ด้วย ด้วยจุดนี้ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะสตาร์ทว่าเราจะสร้างเขาขึ้นมายังไง หลังจากนั้นก็เป็นกระบวนการของการเข้าสู่กระบวนการกลุ่ม ตาม ตามนโยบาย ของกรมส่งเสริมการเกษตร ก็คือขับเคลื่อนด้วยการที่พาเขาเข้าร่วมโครงการ โครงการแรกที่พาเข้าก็คือจะเป็นโครงการ ยกระดับมาตรฐานสินค้าเกษตรสู่มาตรฐาน จี เอ พี ก็พาเขาไปศึกษาดูงานในกลุ่มที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็มาพัฒนาในพื้นที่เราเริ่มต้นจากคนเล็กๆนะคะ คนจำนวนหนึ่ง แค่ ห้าถึงเจ็ด คน พาเขาเดิน พอ พอเขาไปดูแล้ว ด้วยที่ว่าเขาได้ไปเห็นอะไรที่มันต่าง ต่างจากใน ในอำเภอในตำบล เขาก็เริ่มมาพัฒนาในพื้นที่ของเขา พอพัฒนาไปได้ส่วนหนึ่ง เขาก็มาคุยกับเราว่า หัวหน้าอยากปลูกผักกลางมุ้งเหมือนเขาอะจะทำยังไงดี เราก็เลยให้เขาจัดตั้งเป็นกลุ่มแปลงใหญ่เพื่อที่จะพัฒนาเขาตั้งแต่เริ่มแรกตั้งแต่กระบวนการผลิตจนถึงการตลาด นะคะ ทีนี้ในส่วนของ กลุ่มถ้าจะขับเคลื่อน เราจะขับเคลื่อนกลุ่มโดยที่ไม่มีเป้าหมายเลยก็เป็นไปไม่ได้ นะคะ เราก็เลย เริ่มคิด เริ่มหาแนวทางโดยการหาตลาดมาให้กับกลุ่ม ซึ่งณตอนนั้นเราก็ได้ตลาดก็คือไร่ภูแสงทองที่มาช่วยรับซื้อผลผลิตในกลุ่ม ก็จากที่ ที่ทางไร่ภูแสงทองมารับซื้อก็ทำให้กลุ่ม เกิด เขาเรียกอะไร เกิด เกิดความอยากจะขายของขึ้นมา แต่ณตอนนั้นก็มีอุปสรรคเหมือนกันก็คือ ในส่วนตัวของเกษตรกรเองเขาก็ปลูกผัก เอ่อ ของเขาไปในลักษณะที่ปลูกผักปลอดภัยอยู่แล้วแหละ แต่ขาดใบเซอร์แค่นั้นเอง ใบเซอร์ก็คือใบรับรองมาตรฐาน จี เอ พี ก็ได้ให้กลุ่ม เนื่องจากเขาเข้าร่วมโครงการของมาตรฐาน จี เอ พี แล้วก็ให้เขายื่นขอรับรองมาตรฐาน จี เอ พี ไปด้วย เริ่มต้นที่เขาขอรับรองมาตรฐาน จี เอ พี ก็ได้รับรองมาตรฐานทั้งหมด สิบสาม รายนะคะ แปด ชนิดพืช ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาได้เอาใบเซอร์เนี้ยไปยื่นแล้วก็สามารถขายผักส่งไปยังห้างท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตได้ ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีอะค่ะ ที่ ที่ทำให้เขาสามารถ เอ่อ ส่งผลผลิตได้ แล้วก็คนนี้ขายไปแล้ว สิบสาม คน ก็เริ่มจะมีคนสนใจก็ขอเข้ามาเป็นสมัครเป็นสมาชิกกลุ่มเพิ่มขึ้น จนณปัจจุบันพื้นที่จาก ยี่สิบเอ็ด ไร่เราก็เวียนคืนจากเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยในพื้นที่ ณ ปัจจุบันก็มีพื้นที่ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ไร่ สอง งานในส่วนของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแห่งนี้ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นป้ายศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลดงกลางนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าวิสาหกิจชุมชนเราเป็นทั้งสจช แล้วก็เป็นสพก แล้วก็เป็นกลุ่มแปลงใหญ่ด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นป้ายศูนย์ของเราค่ะ อันนี้นะคะ ก็จะเป็นโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาด ซึ่งเราได้รับจัดสรรงบประมาณอยู่ที่ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ก็อันนี้จะเป็นห้องพักผลผลิตนะคะ และห้องเก็บรักษาผลผลิตที่ได้รับงบประมาณจากโครงการยกระดับแปลงใหญ่ค่ะ สวัสดีค่ะแม่ อันนี้ก็แม่แม่มะลิกวางขุนทศนะคะ ก็เป็นสมาชิกกลุ่มของเราอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่แม่ปลูกมานานแล้วเนาะ
ปลูกมาตั้งแต่ปีสี่สองจ้ะ
ปีสี่สองก็เป็นยุคบุกเบิก
เกษตรตำบลก็ดีจ้ะ เขามาช่วยดูแลทุกอย่างช่วยสอนให้ทำปุ๋ยหมัก
นี่ก็พามาดูในส่วนของนวัตกรรมของกลุ่มนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนกลุ่มได้รับการอบรมจากท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ในในเรื่องของการตกแต่งผัก ทีนี้พอไปสักระยะกลุ่มก็มีการหาวิธีเทคนิคในการตกแต่งผักที่ ที่ได้ที่รวดเร็วขึ้นนะคะ ก็ก็ได้หวีเกาผักนี่แหละค่ะ มาเป็นนวัตกรรมของกลุ่ม ในการตกแต่งผัก ใช่ค่ะ เป็นแปลงติดกันเลย คนละสองงานสวัสดีค่ะแม่
จ้า อาบแดดบ่ร้อนแท้
ร้อนร้อนไหม ร้อนใช่ไหม
แต่กี้ก็ โอ๊ย แข็งแรงก็สนุกดีแล้วมาพากันเป็นกลุ่มเป็นหมู่กันเนาะ เพิ่นมาพากัน ที่แรกก็ถางป่า แล้วก็ อั่น เพิ่นก็มาวางท่อมา อันเนี่ยติดเนี่ย ติดจั่งซี้ ให้ก็พากันเป็นหมู่ซุมกันเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ ยามมื้อวันก็กินข้าวกินหยังชุมนุมกัน เกษตรตำบลก็เพิ่นก็พานี่ดีโพดดอก
อืม
พัฒนาดีอยู่ <laughs> ฮอดจนนี่พู้นล่ะ ฮอดเพิ่นว่า โอ๊ย คือมาพาพัฒนาดู๋แท้ คือบ่ได้พักผ่อนพู้นล่ะ
<laughs>
<laughs> เพิ่นพาก้าวหน้าเดินหน้าดีโพดดอก
อันนี้ไม่บ่นนะอันนี้ไม่บ่น <laughs> ไม่บ่นด้วย <laughs> พี่ไร
<laughs>
เชิญค่ะ นี่ค่ะ ไปไหนก็จะโปรโมท เพราะว่าเมื่อก่อนพี่อุไรจะขายของเนาะ
ค่ะ
ขายของ ขายของชำอยู่ในหมู่บ้าน นี้พอเริ่มมาขับเคลื่อน หรือเริ่มลงมาขับเคลื่อนแต่ปีหกสอง พี่อุไรวันก็เลยเลิกขายไปเลยค่ะ มาทำผักแทน
ค่ะเลิกขายแล้ว <chuckles>
นี่ นี่ก็คือโปรโมทเลย เป็น เป็นคณะกรรมการที่ ที่เปลี่ยน เขาเรียกอะไรอ่ะ เปลี่ยนอาชีพเนาะ
ค่ะ
เนื่องจากว่าพอมาเห็นว่าในเรื่องของการปลูกผักแล้วได้รายได้ทุกวัน มีเงินเข้ากระเป๋าทุกวัน
การเป็นเกษตรกรเนาะค่ะ ถ้าจะเปรียบเทียบกับประสบการณ์เจ้าของที่ถูกมาก็เป็นแม่ค้าเนาะ เป็นแม่ค้านี่มันต้องตื่นแต่เช้าแล้วไปรับของมาขาย ถ้า ถ้ามื้อใดขายบ่หมด ขายดีแต่ขายบ่หมดก็บ่เห็นกำไร ก็เปรียบเทียบกับที่เรามาอยู่ปลูกผักอยู่สวนนี่ มันตากแดดก็จริงอยู่ค่ะ ตื่นขึ้นเราต้องไปรดน้ำ พอรดน้ำมาแล้ว กินข้าวเช้าแล้วเราก็ต้องเก็บผักมาขาย เก็บผักมาไว้ให้แม่ค้า โดยที่เราบ่ บ่ได้ว่าสิบ่ได้เงิน ได้น้อยได้หลาย มันก็ถือว่าได้ ได้ทุกมื้อค่ะ มีแรงที่สิสู้ เพราะว่าเกษตรคนนี้ค่ะ ให้ความรู้หลาย แล้วก็หัวหน้าเลาบ่ถือตนถือโต เลาคือพี่คือน้องคือครอบครัวเดียวกันเลยค่ะ กับหัวหน้าคนนี้ ดีขึ้นหลายค่ะ จาก จากแต่ก่อน แต่ก่อนก็ดีค่ะ แต่ได้หัวหน้าคนนี้มาก็ให้ความรู้หลาย ให้ความอบอุ่นกับสมาชิกหลาย เป็นกันเอง คือ คือเป็นพี่เป็นน้องเลยค่ะ บ่ได้คิดว่าหัวหน้านี่สิเป็นหัวหน้า เป็นครอบครัวเดียวกันเลยค่ะ กับเกษตรคนนี้ค่ะ
เกษตรคนนี้ชื่ออิหยัง ชื่อเล่น
ชื่อเล่นก็เอิ้นแต่หัวหน้าหลินค่ะ
เดี๋ยวเรียกผิดใช่ไหม เดี๋ยวเรียกผิดใช่ไหม <laughs> ก็เรียกผิด
<laughs> อันนั้นคือลองทำค่ะ <laughs>
ปลูก ปลูกอะไรนะคะเนี่ยมะเขือ
มะเขือเทศ
อ๋อมะเขือราชินี
ค่ะมะเขือเทศ ไม่ใช่มะเขือเทศลูกท้ออ่ะที่ใส่ยำอ่ะ
ไหม อ๋อ อ๋อ มีการปรับเปลี่ยน
ค่ะ
การเพาะปลูกอยู่เรื่อยๆ จากการที่ไปดูงานบ้างเนาะ แล้วก็มีคนให้คำแนะนำ
ค่ะ เพราะว่าตรงนั้นมันมันเป็นที่ว่าง
นั่นนี่บ้าง
เออ ก็เลย เออลองเอาอันนี้มามาใส่ดูมันที่จะไม่ว่าง
อืม ก็คือใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเนาะ
ค่ะ ค่ะ คือไปคือคือไปดูงาน ไปดูมาแล้ว เอ๊ะ มันมีกำลังใจที่จะสู้ เพราะว่า โอ๊ย อยากทำอันนี้เหมือนเขา อยากทำตรงนี้ให้เหมือนเขา ไปดูมาแล้วมันมันฮึดขึ้นเลย
มีกำลังใจ
<laughs> จ้ะ มันมีกำลังใจที่จะสู้ค่ะ
หลินจะเป็นคนที่ไม่หยุดนิ่ง แต่จะคิดอยู่ตลอดว่าจะพัฒนายังไงแบบไหน หลินจะพยายามคิดตลอดเลยค่ะว่า แล้วส่งเสริมแล้วอะเกษตรกรเขาได้อะไร ไม่ใช่มาส่งเสริมแล้วแค่นั่งอบรมแล้วก็จบ มันไม่ใช่ เราต้องมาต่อยอดเขาไปอีก